รอชมกันต่อไปค่ะ บริเวณพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิ เกิดฝนตกลงมาอย่างหนักตามมาด้วยลูกเห็บขนาด 1-2 เซนติเมตรประมาณ 30 นาที นายวิชานนท์แสนผาลา หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งกระมัง สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบความเสียหาย ไม่พบความเสียหายใดๆ นายวิชานนท์ออกมายอมรับว่าการเกิดลูกเห็บครั้งนี้หนักกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา แต่โชคดีตกไม่นาน จึงไม่ส่งผลกระทบต่ออาคารบ้านพักและต้นไม้ใหญ่ แต่กลับเป็นเรื่องที่ดีที่ทำให้สภาพพื้นที่ในช่วงหน้าแล้งเพิ่มปริมาณน้ำในแหล่งน้ำต่างๆ ทำให้สัตว์ป่าได้ใช้ดื่มใช้กิน
เคเยาวราช สเปรย์น้ำแร่พกพา บำรุงผิวผสมสารสกัดจากน้ำผึ้งว่านหางจระเข้วิตามินซี วิตามิน B3 ผลิตภัณฑ์ดีมีคุณภาพ เคเยาวราช
คิดจะขายปิ้งทอดย่างคิดถึงน้ำจิ้มผีบอก น้ำจิ้มที่ลูกค้าติดใจ น้ำจิ้มผีบอกมีจำหน่ายแล้ววันนี้ที่หมูวันนา JB Custom Tailor ชั้น 3 MBK หมูย่างเมืองสุพรรณสนใจติดต่อ 096 264 4561